บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สี่เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง วิถีชีวิตของการนมัสการ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม สดุดีบทที่หนึ่งร้อย พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อย ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ชาวโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงเปล่งเสียงชื่นบานถวายแด่พระเจ้า จงปรนนิบัติพระเจ้า ด้วยความยินดี จงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการร้องเพลง จงรู้เถิดว่า พระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้า คือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลาย และเราก็เป็นของพระองค์ เราเป็นประชากรของพระองค์ เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนา และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ เพราะพระเจ้าประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และความสัตย์สุจริตของพระองค์ ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ ขณะที่ฉันเข้าแถวรอตักอาหารเช้าที่ศูนย์ประชุมของคริสเตียน ผู้หญิงกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในห้องอาหาร ฉันยิ้มแล้วก็ทักทายผู้หญิงที่เดินมาต่อแถวข้างหลังฉัน เธอทักทายกลับแล้วก็พูดว่าฉันรู้จักคุณ เราตักไข่ใส่จานแล้วก็พยายามคิดว่าเราเคยเจอกันที่ไหนนะ แต่ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าเธอจำผิดคน เมื่อเรากลับมาตอนอาหารกลางวันอีกครั้งหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาถามว่าคุณขับรถสีขาวใช่ไหม ฉันยักไหล่ แล้วก็บอกเธอว่าฉันเคยเมื่อไม่กี่ปีก่อน เธอก็หัวเราะแล้วก็บอกว่า เราจอดรถติดไฟแดงด้วยกันที่หน้าโรงเรียนประถมเกือบทุกเช้า แล้วคุณก็ยกมือร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีตลอดเวลา ฉันคิดว่าคุณกำลังนมัสการพระเจ้าและนั่นทำให้ฉันอยากร่วมด้วยแม้ในวันที่หนักหน่วง ฉันขอบคุณและก็สรรเสริญพระเจ้าเราอธิษฐานสวมกอดแล้วก็ทานอาหารร่วมกัน เพื่อนใหม่ของฉันยืนยันว่าผู้คนคอยสังเกตว่า ผู้ที่ติดตามพระเยซูประพฤติตัวอย่างไร แม้ในเวลาที่เราคิดว่าไม่มีใครเห็นก็ตาม เมื่อเราสวมชีวิตแห่งการนมัสการด้วยความชื่นชมยินดีเราสามารถเข้าเฝ้าพระผู้สร้างของเราทุกที่ทุกเวลา เมื่อรับรู้ถึงความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์ เราสามารถชื่นชมยินดีในการเข้าสนิทกับพระองค์ และขอบพระคุณที่ทรงดูแลเราเสมอ ไม่ว่าจะร้องสรรเสริญพระองค์อยู่ในรถ อธิษฐานในที่ประชุมหรือสำแดงความรักของพระองค์ด้วยการกระทำที่มีเมตตา เราก็สามารถเล้าใจคนอื่นให้สาธุการแด่พระนามของพระองค์ได้การนมัสการพระเจ้านั้นเป็นมากกว่าแค่กิจกรรมในเช้าวันอาทิตย์ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้ใช้เวลาคิด และใคร่ครวญดูว่า คุณจะนมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีอย่างไรในแต่ละวัน และการนมัสการพระเจ้าของผู้อื่นเคยนำให้คุณนมัสการพระเจ้าเมื่อไหร่ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอโปรดช่วยข้าพระองค์ให้มีชีวิตอยู่เพื่อนมัสการพระองค์ด้วยความยินดี และใจขอบพระคุณ ที่จะส่งต่อไปสู่ผู้อื่นได้ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก กับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เวลานี้ ไม่มีอะไรที่จะดีมากไปกว่า ที่จะร่วมสรรเสริญ ให้กับพระองค์ผู้ทรงพระเมตตา เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมถ้อยคำเตรียมสายตาและร้องให้สุดเสียงไปบนฟ้า
ว่าสรรเสริญหัวใจเราจะสรรเสริญพระเยซูทรงยิ่งใหญ่
เป็นราชาเหนือราชา
สรรเสริญหัวใจเราจะสรรเสริญถวายองค์พระบิดา
ผู้ทรงเดินนำหน้าชีวิตฉัน ต่อจากนี้ ไม่มีอะไรที่จะดียิ่งไปกว่า ที่จะใช้ชีวิตเพื่อสรรเสริญ ให้กับพระองค์ผู้ทรงพระเมตตา เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมถ้อยคำเตรียมสายตาและร้องให้สุดเสียงไปบนฟ้า
ว่าสรรเสริญหัวใจเราจะสรรเสริญพระเยซูทรงยิ่งใหญ่
เป็นราชาเหนือราชา
สรรเสริญหัวใจเราจะสรรเสริญถวายองค์พระบิดา
ผู้ทรงเดินนำหน้าชีวิตฉัน เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมถ้อยคำเตรียมสายตาและร้องให้สุดเสียงไปบนฟ้า
ว่าสรรเสริญหัวใจเราจะสรรเสริญพระเยซูทรงยิ่งใหญ่
เป็นราชาเหนือราชา
สรรเสริญหัวใจเราจะสรรเสริญถวายองค์พระบิดา
ผู้ทรงเดินนำหน้าชีวิตฉัน
สรรเสริญหัวใจเราจะสรรเสริญพระเยซูทรงยิ่งใหญ่
ทรงเป็นราชาเหนือราชา
สรรเสริญหัวใจเราจะสรรเสริญถวายองค์พระบิดา
ผู้ทรงเดินนำหน้าชีวิตฉัน ผู้ทรงเดินนำหน้าชีวิตฉัน ผู้ทรงเดินนำหน้าชีวิตฉัน